มองหน้าหาเรื่องเหรอ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับบอยทีคลิปเซอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ของคนไทยนะครับ ก็ผู้สร้างคนเดิมนะครับ ชื่อ map ว่า Jump Map สอง โอเค ก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง อืม ตอนที่ผมเปิดคลิปขึ้นมาเนี่ย ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็เป็นการทำเล่นๆเฉยๆครับว่า มองหน้าหาเรื่องอ่ะ ก็เป็นการเล่นๆ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ไอ้มองหน้าหาเรื่องอ่ะ โอเค อ่านป้ายกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jump Map สอง ผู้สร้าง Map Jump Map สอง Map Test ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง ก็เล่นสำหรับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นการทดสอบมั้ง ขอให้คนมาเล่นนะครับ ก็แมปนี้ผมก็เคยได้เล่นกับโบแล้วนะ ก็ผมก็รู้ว่าแมปเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ความโหดความยาก ก็รู้มาหมดแล้ว โอเค ก็เลยไม่ได้เอาโบมาด้วย ก็เพราะว่าผมรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง โอเค วางทรายเหมือน Jump Map หนึ่งเลย อ่า อือหือ เหมือน Jump Map หนึ่งเด้ๆเลย อ่ะ นอน เหมือนกันมากเลยนะ ก็ผู้สร้างคงอยากจะให้มันคล้ายๆกันมั้ง หรือว่า หรือว่าบังเอิญมั้ง ผมว่าไม่บังเอิญหรอก น่าจะให้คล้ายๆกันอะโอเค ก็เอามาหมดเลย เพราะว่าโบมันไม่เล่น อันนี้ผมก็ยังไม่เคยโดดได้เลยนะอันนะ ตรงข้างหน้านะ อันนี้โดดได้ละอันเนี้ยผมยังไม่เคยโดดได้เลย ไม่รู้ว่ามันจะโดดได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น soul sand ไง soul sand มันก็จะทำให้เดินช้า เนี่ยดูนะ อืม ถ้าแบบนี้มันจะเหมือนกับการกระโดดสองบล็อก แบบของ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง อ่ะ เออ ที่มันวิ่งไม่ได้ ถ้า ถ้าวิ่งนะ มันก็จะเหมือนกับการกระโดดสองบล็อกธรรมดา โอเค ก็โดดไปได้นะ อุ้ยตก อ๋อลืมให้ดูกฎเลยครับ โอเค กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามเบียด monster กฎข้อที่สอง ห้ามใช้มอน เอ้ย ห้ามใช้ mod ข้อที่สาม ใช้ texture pack ได้ครับ ก็แบบนี้ผู้สร้างน่าจะสร้างเฉพาะ ไอ้แบบ ให้ผมเล่นโดยเฉพาะเลย เพราะว่า เห็นผู้สร้างแมปนี้ก็อยากให้ผมมา cast map ของเขา เหมือนกันนะที่ผมดูนะ โอเค ผมก็จะ cast ให้เต็มที่ ลืม ก็ที่บ้านผมนี่ฝนตกฟ้าไอ้ฟ้าร้อง โอเคก็ขอขอบคุณด้วยนะ ที่ ครบห้าสิบ subscribe ก็ขอขอบคุณคนที่มา ชมคลิปผมแล้วก็กดด้วยนะ เฮ้ยเกือบตก มันโดดไม่ได้ ผมว่าตรง soul sand มันโดดไม่ได้นะ ขอสักบล็อกหนึ่ง ผมว่าโอกาสมันจะโดดน้อยมากเลยนะ ที่จะโดดตรง soul sand โอเค ถ้า ถ้าแบบมันเสียเวลาผมก็จะตัดคลิปนะ อ่า เดี๋ยวมาเจอกันอีกที โอเคก็มาต่อเลยนะ ผมก็ได้ดูแล้วว่าไอ้ตรง soul sand นะมันโดดไม่ได้นะ นะ เพราะว่ามันจะทำให้ช้า มันเวลาโดดมันก็จะไม่มีโอกาสขึ้นได้เลย ก็ต้องมาต่อบล็อก ถึงโดดธรรมดามันก็น่าจะไม่ได้มั้ง ต้องวิ่งกระโดดอย่างเดียว โอเค อือหือ เป็นไม่กี่บล็อกกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอปิดมอนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าผมรู้ว่าข้างในมีอะไร ปิดมอนแล้วค่อยเปิด อ้าว โดดไปได้เฉย ตัดคลิป ตัดคลิป โอเค ผมก็กระโดดได้ละ อืม อ่า ก็จะมีอยู่สองชุดเลยนะ โอเคนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่เอาโบมาเล่นด้วย ว่าของมันไม่เพียงพอ โอเค ลุยกันเลย หา monster มาละ เฮ้ยโหด โอ้โห อุ้ยได้แล้ว โอ้ โอเคผมก็เป็นครั้งแรกอันเนี้ยที่ผมผ่านมาได้ ก็ ตอนที่ผมเล่นน่ะผมเล่นระดับ normal ไงแล้วก็เล่นกับโบมันไม่ผ่านเลย ยากมาก ใส่ผมคงเปิดมอน ไม่นานมั้งมันก็เลยออกมาเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่อ่านป้ายเลยโอเคอ่านป้ายดีกว่า The In เอ้ย The End นี่ The End เลย The In เนี่ยแหละลืมละ ขอขอบคุณ ที่เล่น ของสำหรับคนเล่น ไอ ดี ไลน์แจ็ค โอเคผมก็มีไลน์เขาแล้วนะไอคนที่สร้างแมปเนี่ยโอเค ก็ขอ จบคลิป เพียงเท่านี้ สวัสดี